สวัสดีครับปามีต้นโกสนสวยๆมาฝากอีกแล้วครับผมราคาจับต้องได้นะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับต้นนี้มีชื่อว่าเติมทรัพย์นะครับผมหลายกิ่งหลายช่อกัดสีสวยชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมมีชื่อว่าเติมทรัพย์นะครับผมต้นนี้ราคา220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเติมทรัพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับผมเอาไปตั้งคู่กันกับเติมทรัพย์เลยก็ได้นะครับผมเหมาะมากนะครับต้นนี้3ช่อใหญ่ๆทรงพุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมรวยทรัพย์นะครับผมราคาอยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรวยทรัพย์นะครับ3ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมกัดสีได้สวยมากนะครับ นี่ครับรวยทรัพย์นะครับ3ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะครับผมใหญ่มากนะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีทองหล่อนะครับผม3ช่อต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่พร้อมโชว์เลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีชื่อว่าทองหล่อนะครับสวยมาก3ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเศรษฐีทองหล่อนะครับผม220 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองนพคุณนะครับผมใบกลมกัดสีเหลืองทองมองแล้วสบายตานะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด4ช่อใหญ่ๆเลยนะครับกัดสีเหลืองทอง แบบนี้เลยนะครับผมดูสีชัดๆนะครับผมสวยมากนะครับยอดเดินดีฟอร์มสวยพร้อมตั้งโชว์นะครับผม ทองนพคุณนะครับผม220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงทองนะครับผมตวงทองต้นนี้หลายกิ่งหลายช่อฟอร์มสวยพร้อมโชว์เช่นเดียวกันนะครับผม1 2 3 4 5ช่อนะครับ นี่ครับมีทั้งหมด5ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าตวงทองนะครับราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมตวงทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอาลีนะครับผมใบกลมกัดสีได้โดดเด่นมากกัดลายได้โดดเด่นมากนะครับผมใบกลมกัดลายสวยๆเลยนะครับต้นนี้มีทั้งหมด4ช่อเลยนะครับผม4ช่อต้นใหญ่พุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าอารีนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นใหญ่มากนะครับราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีนะครับ อารีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าออมทองนะครับผมนี่ครับออมทองนะครับผมต้นนี้3ช่อเลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม ออมทองนะครับผมสวยมากนะครับ รีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมออมทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากวักทองคำนะครับผม3ช่อใหญ่กัดสีเหลืองทองนะครับผม ชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมมีชื่อว่ากวักทองคำนะครับผมต้นใหญ่เลยนะครับราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม กวักทองคำนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ทักแชทเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับผมหรือโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมสวัสดีครับ